พี่ไก่เลยไปเลยเดี๋ยวหัวไป
สวัสดีครับภาพที่ท่านได้เห็นขณะนี้เป็นภาพของการบริจาคของ โดยคุณยายปิ่นและก็บรรดาลูกหลานพร้อมกับเว็บ Konthaiuk ป้าอุวัฒนาเอฟเป็ดนะครับ แล้วก็สมาชิกเว็บไซต์ Konthaiuk จากทั่วโลกนะครับก็ได้ร่วมมือร่วมใจกัน ส่งของมาเพื่อบริจาคพี่น้องชาวชุมชน วัดอะไรนะครับ วัดอะไรนะครับโชเฟอร์เรือ วัดชัยสิทธิ์ ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับทางแยกมาสามโคกนะครับตอนนี้เรากำลังลอยลำเรืออยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ บ้านหลังนี้เป็นเรือนไทยเก่านะครับรูปแบบเรือนไทยยังคงความเก่าอยู่ที่ยอดโดมหลังคานะครับ โดนน้ำท่วมครึ่งประมาณครึ่งหลังนะครับเจ้าของบ้านอยู่ไม่ได้ตอนนี้ขยับเข้าไปอยู่บ้านลูกหลานข้างในนะครับ
เนี่ยคนพายเรือนั่นก็ได้ เขาอยู่ในเรือกันแล้วเนี่ย
ขวางอย่าขวางอย่าขวาง
อย่าให้ทีเดียวนะให้พอที่แจก
ขวางเรือมันหนัก ขวางเดี๋ยวไปด้วย เอารับในเรือเลยก็ได้เอาดีเหมือนกันเอา
เรือเทียบกันไว้
เอาเรือเทียบไว้เอามา มา
ครับ
สามหลัง
ไปไม่ถึงบ้านก็ขอแจกในเรือนี่แหละครับ
กี่หลังกี่ชุดนะคะ
ยายปิ่นครับ พวกเราทำตามเจตนารมณ์ของยายปิ่นแล้วนะครับผมมณีแดงนะครับเป็นตากล้องตอนนี้
ชื่อใครบ้างอ่ะชื่อใคร เจ๊ตุ๊ก เจ๊ตุ๊กเราสองหลัง
มารับไปเลยนะจะได้ถ่าย
โอ้ย
วันนี้คุณยายปิ่นพร้อมลูกหลานและหมู่คณะชาวเว็บไซต์ Konthaiuk แห่งสหราชอาณาจักรประเทศอังกฤษนะครับ ก็ได้นำของบรรเทาทุกข์อุทกภัยมาแจกพี่น้อง ชาว ปทุมธานีนะครับ บริเวณแยกสามโคกวัดชัยสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็ระหว่างการมอบของแล้วก็ ลอยลำเรือแจกกันกลางแม่น้ำเลยนะครับ
ไปอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเขาจะได้มาถ่ายรูปด้วย
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
บ้านละ5 อย่าง 5 อย่าง
พอน้ำสามแป๊บ
นุ่งเกงให้ดีนะ ไม่ใช่รับน้ำเกงหลุดไม่ได้นะ ลูกติดออกข้างนอกเลย
สหราชอาณาจักรอังกฤษนะคะ
ครับ
อันนี้ลูกหลานคุณยายปิ่นมาแจกนะคะ
เล่นเน็ตเปล่าน้อง
เล่น
เล่นเปล่า
เข้าไปดู
เข้า www.konthaiuk.info เดี๋ยวไปดูรูปตัวเองนะพรุ่งนี้
มีวิดีโอด้วยวันนี้ อันวันนี้ถ่ายวิดีโอให้ด้วย
วิดีโอด้วยเหรอ
อัดวิดีโอด้วย
นะคะลูกหลานที่ปิ่นมาจากประเทศอังกฤษ
เดี๋ยวจะยิงยูทูบถ้ามีแล้วก็
ของฝากจากแดนไกลครับพี่จากอังกฤษครับ ครับผม
กี่ชุดคะ
กี่ชุด
หลังค่ะ
อ๋อครับ วันนี้วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายน 2553 นะครับวันนี้ 11 2 11 นะครับ 11 ซ้อน 11 นะครับ ก็เป็นฤกษ์ดีที่ยายปิ่นได้นำ ของกินของใช้รวมถึงข้าวกล่องนะครับ แล้วก็ส่งลูกหลานมาทำการมอบของให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวปทุมธานีที่เดือดร้อนจากอุทกภัยนะครับ น้ำท่วมตอนนี้เรากำลังล่องเรือแจกตะเวนแจกตามบ้านที่ออกไปไหนไม่ได้นะครับ
หมดแล้ว
ร้อยหมดแล้ว